สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนด้วยนะครับผมก็วันนี้อยู่กับเกมของนารูโตะเซิร์ฟเวียดนามนะครับผมก็เดี๋ยวผมจะพามาดูรายละเอียดกิจกรรมของสัปดาห์ที่หนึ่งนะครับผมและก็การเพิ่มพลังตัวละครให้ได้แบบเยอะๆให้ติดอันดับนะครับผมภายในสัปดาห์แรกอย่างนี้เราถึงจะได้แบบของรางวัลดีๆนะครับผมถ้าเราแบบติดอันดับได้ top สิบ top ยี่สิบอะไรอย่างนี้นะครับผมก็ว่าไปครับผมก็จะได้ของรางวัลมาเยอะเนาะก็จะดูรายละเอียดกิจกรรมด้วยว่ามันมีอะไรยังไงครับสำหรับสัปดาห์ที่หนึ่งครับก็ตอนนี้แต่ละเซิร์ฟครับรายละเอียดกิจกรรมจะไม่เหมือนกันนะครับผมผมจะขอทำเป็นรายละเอียดกิจกรรมของสัปดาห์ที่หนึ่งนะครับผมหลังจากที่มันเปิดเซิร์ฟต้องว่าอย่างนี้นะครับผมก็ตอนนี้เกมนารูโตะมันจะไม่เหมือนกับเกม Epic ที่จะรวมแบบกิจกรรมเหมือนกันหมดครับแต่ว่าภายภาคหน้าในอนาคตอ่ะกิจกรรมมันจะโดนอัปเดตให้เป็นเหมือนกันผมคิดว่าจะเป็นแบบนี้นะครับผมก็ ซึ่งในตอนนี้มันจะยังไม่เหมือนกันเนาะเราก็มาดูรายละเอียดกิจกรรมข้างในครับสำหรับสัปดาห์ที่หนึ่งครับอันนี้กว่าผมจะได้อัดคลิปครับทุกคนก็เหมือนจะหมดกิจกรรมไปแล้วแต่ก็ไม่เป็นไรครับจะทำกิจกรรมสัปดาห์ที่หนึ่งไว้เพราะว่าหลังจากที่ทุกคนไปเล่นเซิร์ฟใหม่ก็จะเจอกิจกรรมแบบนี้นะครับผมก็เอาเป็นว่าจะมีอะไรบ้างมาดูกันครับผมอันนี้ก็จะเป็น shop ร้านค้าครับผมที่มันจะขาย สองพันห้าร้อย ได้ที่หมุนปกติ ยี่สิบ อัน ยี่สิบ อันนี้ก็มีโอกาสที่จะได้รับตัวละครระดับ เอส เอส ครับผมแนะนำให้ซื้อไปเลยครับผม หกพัน เพชรได้ที่หมุน ยี่สิบ อันอันนี้ก็แนะนำให้ซื้อครับผมเพราะว่าเราสามารถหาเพชรได้จากภารกิจต่างๆค่อนข้างที่จะง่ายอยู่สำหรับสัปดาห์แรกๆนะครับ ที่หมุนหนึ่งร้อยอันนี้ก็แนะนำให้ซื้อไปเลยครับผมถ้าคนที่เล่นปกติไม่เติมอ่ะ วี พี มันจะไม่ถึงสามก็ให้หมุนไปเลยครับผมแต่คนที่เติมอ่ะแนะนำให้เก็บไว้หมุนตอนที่เป็น วี พี สาม เพราะว่ามันจะใช้แปดอันในการหมุนสิบรอบนะครับผมส่วนอันสุดท้ายผมไม่แนะนำให้ซื้อนะครับผม สองพันสี่ร้อย เพชรมันแพงอยู่เนาะ สำหรับอันแรกครับที่เป็นรูปไอ สีแดงๆนี้นะทุกคนก็จะเป็นการหมุนที่ใช้เป็นคัมภีร์นี้นะครับผมนี่ก็จะเป็นการสุ่มครับทุกคนขออภัยด้วยเนาะจะสุ่มโดยใช้คัมภีร์นี้นะครับผมครบตามจำนวนรอบที่มันกำหนดไว้ก็จะได้ของรางวัลครับผมนี่สูงสุดแปดสิบครั้งครับผมก็เป็นการสุ่มอันนี้นี่เองนี่คัมภีร์นี้นะครับทุกคนแปดสิบครั้งก็จะได้ของรางวัลเนาะ อันต่อมาครับก็จะเป็นการหมุนวงล้อหมุนครบจำนวนของมันก็จะได้ของรางวัลเหมือนเดิมครับก็จะมีนี้มีดีหน่อยเป็นของสุ่มเพชรข้างในนะครับผมก็พยายามหมุนให้ครบนะครับผมอันที่สามก็จะเป็นสุ่มโดยใช้เหมือนแก้วนะครับผมสุ่มปกติครับก็จะได้ของรางวัลเหมือนกันนี่จะเป็นการสุ่มโดยใช้คัมภีร์อันขวามือนี้นะครับผมก็ผมติดแก้วมาจากเกม Epic เลยเนาะ นี่ครับผมก็เป็นประมาณนี้สำหรับรายละเอียดกิจกรรมหน้าแรกครับอันนี้ก็จะเป็นการสะสมแต้ม วี พี ครับผมก็คือแต้ม วี พี ถึงก็จะได้ของรางวัลไม่ว่าจะเป็นการเติมเงินหรือว่าการสะสมฟรีจากภารกิจได้รับวันละห้าสิบแต้มนะครับผมก็จะได้ของรางวัลเหมือนกัน อันนี้จะเป็นการสะสมเติมรายวันครับอันนี้ผมก็เก็บทุกวันเลยเพราะว่าของรางวัลหลังๆมันก็ค่อนข้างที่จะดีมากครับผมเนี่ยวันที่หกวันที่เจ็ดมันดีเนาะเติมวันละสองร้อยห้าสิบ วี พี หรือตีเฉลี่ยประมาณวันละแปดสิบบาทนะครับผมเฉลี่ยประมาณนี้แหละถ้าซื้อใบเดียวเนาะก็อันต่อไปครับจะเป็นการอัพดาวตัวละครครับผมก็คือถ้าเราอัพตัวละครหกดาวตามที่ทางเกมกำหนดไว้เนี่ยเราก็จะได้รับของรางวัลทางขวามือครับผมนี่มีหลายตัวครับจิระยะเดี๋ยววันที่เจ็ดจะได้รับแจกฟรีหนึ่งตัวพยายามหาเพิ่มให้ได้อีกหนึ่งตัวก็จะได้รับของรางวัลกลับมานะครับผม มีพวกซากุระครับผมซาบุสะ มีพวกเนี่ยเทนเทนด้วยครับผมซาสึเกะด้วยครับผมถ้าเราอัพครบก็จะได้ของรางวัลกลับมาตามที่มันกำหนดไว้นั่นเองเนาะก็พยายามเก็บให้ครบนะครับทุกคนเพราะว่ามันก็ค่อนข้างที่จะมีประโยชน์มากๆอยู่ครับ อันสุดท้ายครับผมจะเป็นตัวละครที่แบบ ถ้าเราเปิดได้ตัวละครนี้เราก็จะได้รับของรางวัลขวามือผมสังเกตว่าเหมือนมันจะลดระยะเวลากิจกรรมไปแล้วเซิร์ฟของผมนะไม่แน่ครับหลังจากวันพรุ่งนี้เป็นต้นไปอ่ะกิจกรรมน่าจะโดนอัปเดตเป็นกิจกรรมเดียวกันก็ได้ครับผมเพราะว่าอันนี้เหมือนมันจะเหลือหลายวันนะแล้วก็โดนลดกลายเป็นแบบหมดพร้อมกับกิจเลยแล้วก็ต้องมาคอยลุ้นกันอีกทีหนึ่งว่ามันจะโดนปรับเป็นกิจเดียวกันเมื่อไหร่นะครับผมตอนนี้ก็น่าจะเซิร์ฟใครเซิร์ฟมันผมเลยขอขึ้นเป็นสัปดาห์ที่หนึ่งไว้ก่อนนะทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยส่วนอันนี้ก็จะเป็นการ ภารกิจรายเดือนครับผมไม่ว่าจะเป็นอัพดาวตัวละครลง arena ครับผมแล้วก็อันนี้จะเป็นการลง quest เหมือนกับ quest มารินฟอร์ดเนาะเป็นระดับครบหลายๆอย่างครับอันนี้ก็จะเป็นการเก็บแต้มครับผมสำเร็จทุกภารกิจก็จะได้รับแต้มมาอันนี้ก็จะเป็นการลงระบบสิบห้าเกาะครับผมง่ายๆเลยครับทุกคนส่วนอันสุดท้ายนี้จะเป็นการเติมต่างๆจะมีทั้งแพ็คแนะนำที่เราอัพดาวถึงเราเลเวลถึงนะครับผมมันก็จะมีมาแนะนำตรงนี้แล้วก็จะมีแพ็คของภารกิจรายวันเฮ้ยอันนี้ได้สิบล้านเลยเหรอโห แล้วก็จะเป็นการเนี่ยมีแพ็คแนะนำต่างๆครับแต่ละคนก็อาจจะยังไม่เหมือนผมเพราะว่าอาจจะเวลน้อยกว่าหรืออาจจะเวลเยอะกว่านั้นครับผมมันก็จะแตกต่างกันไปเนาะแล้วก็จะมีที่เป็นของรายวันครับผมนี่ก็คือแพ็คนี้เลยก็จะทำให้เราซื้อวันใหม่มามันก็จะรีนะครับผมสังเกตจะมีระยะเวลานี้ก็ใครที่สนใจแพ็คไหนก็ซื้อไว้นะครับทุกคนแถมยังมีแพ็ครายเดือนด้วยนะครับผมอันนี้ก็เติมไว้ล็อกอินแต่ละวันก็จะได้รับเพชรนั่นเองนะครับผมก็หลังจากที่คร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้สำหรับรายละเอียดก็ค่อนข้างที่จะไม่มีอะไรมากนะครับเออทุกคนแล้วก็ตัวละครใหม่ครับอัปเดตเข้ามาแล้วครับผมเป็นสายรูป หยดน้ำไหนอะนี่ครับผมคิสเมะนี่ตัวมาใหม่แล้วครับผมเป็นอาชีพเหมือนนักดาบมาแหละทุกคนก็ค่อนข้างที่จะเป็นแบบน่าเล่นอยู่นะเดี๋ยวก็มาตามหากันครับผมว่ามันจะเป็นประมาณไหนส่วนการอัพพลังให้มันขึ้นเยอะๆสำหรับวิธีการนะครับผมที่เราจะทำให้ติดบอร์ดนี้ผมมีเทคนิคง่ายๆมาให้ทุกคนดูครับผมในระยะเวลาที่เป็นแบบ สมมุติกิจกรรมมันมีเจ็ดวันเนี่ยเหลืออีกหนึ่งวันสิบหกชั่วโมงของผมนะให้เราอัพตัวละครสักหนึ่งตัวที่เป็นตัวแบกไปก่อนอ่าสมมุติผมอัพเลเวลหนึ่งร้อยแปดสิบทีเนี้ยพอมันจะหมดเวลาให้เรารีตัวละครที่เลเวลเยอะๆรีกลับไปอัพแค่เป็นเลเวลหนึ่งร้อยนะครับผมเพราะว่าอะไรเพราะว่าเลเวลหนึ่งร้อยค่าพลังมันอยู่ที่ประมาณ สองหมื่น ถ้าผมอัพ ตัวเดียวมาเนี่ยผมปัดเป็นแสนหนึ่งก็ได้ก็จะเปรียบเสมือนเราไปอัพห้าตัวมันจะดีกว่านะครับผมเพราะว่าอะไรเพราะว่าการที่ผมอัพไปเลเวลหนึ่งร้อยแปดสิบอ่ะผมจะเสีย สังเกตเงิน สี่สิบห้า ล้าน กับหินเขียว สามสิบสี่ ล้าน สี่สิบห้า ล้านเราเอามาอัพตัว สิบ ดาวครับ สี่สิบห้า ล้านเรามาอัพตัว สิบ ดาวได้ สิบ ตัว เพราะว่ามันใช้แค่ สี่ ล้าน เรามาอัพตัว สิบ ดาวได้ สิบ ตัวเลยนะครับทุกคนก็มันจะทำให้เรานั้นแบบพลังจากที่เราจะได้แค่แสนหนึ่งก็จะเป็น สองแสน เห็นไหมได้เท่าตัวเลยก็ถ้าเราจะแข่งกิจกรรมกับใครอ่ะผมแนะนำว่าให้อัพแค่เป็นระดับเลเวลหนึ่งร้อย อัพเป็นหกดาวก็ได้นะครับถ้าตัวเยอะแล้วก็ยิ่งมีตัวละครเยอะเท่าไหร่มันก็ยิ่งดีครับผมเพราะว่าการที่พลังรวมขึ้นบอร์ดอ่ะมันนับตัวละครทุกตัวเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นเราก็พยายามสะสมตัวละครไว้ในอัพหกสิบ แปดสิบ อัพอะไรก็ว่าไปนะครับผมเฉลี่ยให้มันแบบได้พลังเยอะที่สุดพยายามไล่อัพตัวเราเนี้ยเดี๋ยวผมก็จะมาไล่อัพเนาะแล้วก็มีเทคนิคที่ดีกว่านั้นครับพยายามอัพ แต้ม skill ครับทุกคนให้เป็นสายเดียวเนี่ยเหมือนผมอัพตัวนี้ตอนนี้ผมอัพสายอันเนี้ยเป็นอันเดียวคืออัพเลือดอ่ะมันจะได้พลังติดตัวเยอะเวลาที่เราไปอัพตัวละครอ่ะผมก็จะอัพแค่สายอาชีพนินจานี้ที่ผมอัพในแต้มกิลนะครับผมเนี่ยพวกซาสึเกะพวกไอตัวเนี้ยเนี่ยมันจะเป็นสายเดียวกันครับพวกเทนเทนอย่างเงี้ยเป็นสายเดียวกันเลยที่ผมเน้นนะครับผมพวกฮิดันอาซึมะอย่างงี้นะครับผมมันจะเป็นสายเดียวกันที่ผมอัพจากในแต้มกิลอันนั้นเลยก็จะทำให้เป็นแบบพลังมันขึ้นเยอะแล้วก็หินพยายามใส่หินเป็นหินเลือดครับผมเนี่ยสี่ร้อย สี่พันหนึ่งร้อยยี่สิบ เลือดแล้วก็ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลือดครับผมก็คือหินเลือดอ่ะจะเพิ่มพลังโจมตีแบบจะเพิ่มพลังทีมอ่ะเยอะที่สุดครับผมเนี่ยสามารถอัพไว้แค่ขั้นนี้ก็ได้ครับผมอัพแค่เลือดอย่างเงี้ย นี่พลังทีมรวมเรานั้นจะขึ้นเยอะครับอันนี้เดี๋ยวก่อนจะหมดกิจกรรมผมจะ refresh อีกทีนึงเพื่อที่จะให้แบบอันดับผมติดบอร์ดอยู่นะครับผมคาดว่าอยากดันให้มันติด top สามก็น่าจะสู้เขาไม่ได้แหละทุกคนเขาขึ้นแบบเยอะเกินตอนนี้ผม สี่แสนห้าหมื่น ถ้าผม re-up ตัวน่าจะอยู่ที่ประมาณ หกแสน แต่คนอื่นเขาก็น่าจะขึ้นได้อีกอยู่เหมือนเดิมก็ทำให้แหวงจริงก็น่าจะเอา top สิบนะครับผม top สิบเราก็ได้นี่ของรางวัลเล็กๆน้อยๆมาอยู่นะครับผมขอแค่ให้มันติด top ก็น่าเล่นเพราะว่าของรางวัลมันน่าสนใจเรารีไปอัพตัวละครเวลร้อยพอหมดกิจกรรมเราค่อยกลับมาอัพตัวละครตัวเดิมเพราะว่าเราต้องอาศัยตัวละครเหล่านี้เอามาไต่เถาวัลย์อยู่นะครับผมก็สำคัญมากๆเลยเนี่ย เถาวัลย์วันแรกลงได้หนึ่งร้อยด่านวันต่อไปลงได้วันละสามสิบครับของรางวัลก็ค่อนข้างที่จะเยอะไปเรื่อยๆแล้วนะครับทุกคนพยายามที่จะลงให้มันครบแบบทุกๆวันด้วยนะครับผมก็เคล็ดลับเล็กน้อยๆสำหรับภารกิจอีเวนต์สัปดาห์แรกก็ประมาณนี้ เราจะแข่งขันกันเรื่องนะครับผมพลังรวมตรงนี้ก็พยายามทำให้มันได้เยอะที่สุดแล้วก็จะมีของรางวัลให้เรานั่นเองนะก็เดี๋ยวสำหรับกิจกรรมของสัปดาห์ต่อไปอ่ะส่วนตัวผมนะคิดว่ามันจะอัปเดตเป็นอันเดียวกันแล้วเพราะว่าเนี่ยมันเปลี่ยนระยะเวลาของกิจกรรมแล้วนะครับผมก็ใครที่ดูแล้วชอบใจยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับ คลิปต่อๆไปเดี๋ยวผมจะพยายามหาข้อมูลแล้วก็รีวิวตัวละครต่างๆให้ทุกคนรับชมครับผมตัวแรกที่จะรีวิวก็น่าจะเป็นไออุจิวะซาสึเกะนี่แหละทุกคนเพราะว่ามันเป็นตัวละครตัวที่เติม หนึ่งเติมครั้งแรกอ่ะก็ได้รับตัวละครแล้วก็สามารถไปผสมตรงนี้ได้ด้วยนะครับแล้วก็ผมยังไม่ได้ผสมเลยนะก็จะได้เพิ่มอีกหนึ่งตัวก็คาดว่าน่าจะเป็นการที่ทุกคนแบบคาดว่าทุกคนน่าจะใช้เป็นตัวหลักในการแบกทีมนะครับผมเดี๋ยวผมจะมารีวิวตัวละครแล้วก็วิธีการใช้การยืนการใส่ของต่างๆให้ทุกคนได้รับชมเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมคลิปหน้าจะเป็นอะไรอยากรู้อันไหนก็สามารถมาพูดคุยมาคอมเมนต์ที่ใต้คลิปได้นะครับผมจะพยายามมาไล่ตอบทุกคอมเมนต์ครับผมแล้วก็จะทำคลิปที่ทุกคนร้องขอมาให้ได้เร็วที่สุดเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับคลิปหน้าอย่าลืมมารับชมกันใหม่ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ